ชีวิตของเรานะ หมดไปทุกๆวัน มีแต่จะแก่มากขึ้น และวันหนึ่งก็ถึงวันที่เราหมดอายุไข เวลาน้อยลงไปเรื่อยๆ คนมีปัญญา เลยต้องรีบขวนขวาย ร่างกายแก่ได้เจ็บได้ตายได้ แต่จิตเรา ไม่แก่ ไม่ตาย มีปัญญาต้องรีบขนขวาย ฝึกหัด ปฏิบัติพัฒนาจิตใจดวงนี้ ให้เป็นจิตที่มีปัญญา เห็นความเป็นจริงของธาตุขันธ์ แล้วจะได้เกิดการปล่อยวาง ไปสู่ความพ้นทุกข์ได้จริงๆ คนทางโลก หลงเพลิดเพลิน เทศกาลต่างๆสงกรานต์ ปีใหม่คริสต์มาส ทุกเทศกาลเข้าไปรื่นเริงกัน เขาหลงสนุกเพลิดเพลิน แต่คนมีปัญญาทางธรรม แม้เรามีภาระหน้าที่ทางโลกอยู่ ต้องปลีก หาเวลามาทำความเพียร นะการงานทางโลก ทำเท่าไหร่ก็ไม่หมดหรอก มีให้เราทำไปเรื่อยๆโลกก็มักดึงเราออกไปตลอดเวลา บางครั้งบางคราวกิจที่ไม่จำเป็นเราก็ออกไปทำไปเสียเวลากับเรื่องโลกโลกเยอะมาก ที่ไม่ได้เกิดประโยชน์แก่จิตใจดวงนี้เลย นะเรามีปัญญารีบขนขวาย นะหาสถานที่ หาเวลาประพฤติปฏิบัติ อยู่ที่บ้านไม่มีโอกาสมาวัด เราก็ต้องเป็นผู้ที่มีสติทุกๆเมื่อ นะตั้งแต่ตื่นนอนมาต้องมีสติ ทำกิจการงานไปทำงานต้องมีสติตลอด มีสติคือระลึกรู้ในปัจจุบันตลอดเวลา นะทำให้มีตลอดเวลา ทำการงานที่ใช้สมองเราก็ใช้สมองคิดงานไป ช่วงใดไม่ต้องใช้สมองต้องกลับมามีสติอยู่กับตัวเองตลอดเวลา นะเลิกงานกลับบ้าน เราจะเดินจงกรมก็ได้ออกกำลังกายก็มีสติ นะนั่งเจริญจิตตภาวนาเป็นรูปแบบ นะตั้งใจทำให้จิตนี้เกิดพละกำลังขึ้นมา การมีสติเป็นสิ่งที่ดี นะแต่การมีสติระหว่างวันไม่สามารถ นะรวม นะมันจะไม่มีกำลังไปรวมตัวให้เป็นเอกหนึ่ง เอกคตาคือจิตที่เป็นหนึ่งได้ นะเป็นแค่เพียงแต่เราพอระลึกปัจจุบันไม่ไหลไปตามอารมณ์ ไม่เกิดความวุ่นวาย ปล่อยวางอารมณ์เป็นชั่วขณะไปเป็นพักๆแต่จิตไม่สามารถรวมเป็นหนึ่งได้ นะเพราะฉะนั้นเรากลับมาถึงบ้าน เราก็ต้องรีบภาวนา หรือช่วงใดพอสะดวกไปที่ที่สัปปายะ พอให้เราได้ฝึกหัดปฏิบัติจิตใจได้ต่อเนื่องเราก็ไปภาวนากัน การรู้เฉยๆที่ทุกวันนี้ชอบสอนกัน นะส่วนนี้ส่วนมากเป็นแค่ระดับสติ รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็วางไปไม่เข้าใจเหตุผล ยิ่งบางแห่งไม่มีกรรมฐานประจำใจอันนี้ยิ่ง นะยิ่งไม่ได้ผลใหญ่ ขนาดเรามีกรรมฐานประจำใจเราเคยระลึกพุทโธหรือลมหายใจรู้การเคลื่อนไหวตลอด โดยมากบางครั้งเรายังตามจิตเราไม่ทันเลย การรู้เฉยๆโดยที่ไม่มีคำบริกรรมไม่มีกรรมฐานรู้ยาก วันหนึ่งรู้ได้ไม่กี่หนดอก รู้ก็พอรู้แต่รู้ไม่กี่หนจิตไม่ได้ตั้งมั่นจริงเพราะจิตไม่มีกำลัง นะการที่เรามาตั้งใจมีกรรมฐานประจำใจ ให้จิตจดจ่อกับสิ่งหนึ่งตัดภาระอื่นทั้งสิ้นไป ไม่ให้มันเรื่องสเปะสปะมีแต่จิตหนึ่งนี้สติที่เราระลึกคำบริกรรมสติที่เรารู้ลมหายใจเพียงเท่านั้นเรื่องเดียว ส่วนอื่นเป็นส่วนเกิน นะนี่เป็นวิธีที่ทำให้เราเกิดความสงบ ระงับตั้งมั่นขึ้นมาได้จิตรวมตัวเข้าไปได้ง่าย นะการที่จิตรวมตัวบ่อยๆจิตสร้างฐานแห่งสมาธิคือจิตฐานแห่งความตั้งมั่นของจิต จิตที่มีสติสัมปชัญญะและความรู้แค่รู้เฉยๆด้วยความวางเฉยเนี่ย นะที่มันตั้งมั่นขึ้นมานะ มาจากการที่เราฝึกหัดในรูปแบบแบบนี้ นะถ้าเราปฏิบัติไปแล้วระหว่างวันเราสามารถตั้งความรู้นี้ได้เป็นความรู้ขึ้นมาจิตที่ตั้งมั่นเด่นขึ้นมาซึ่งน้อยคนที่ทำได้ เพราะโดยทั่วไปฝึกหัดโดยที่ไม่มีกรรมฐาน ไม่เคยที่จิตรวมตัวขึ้นมาเป็นความตั้งมั่นขึ้นมา จิตรู้เด่นขึ้นมาไม่ขนาดนั้นแค่ระดับสติรู้อารมณ์แล้วก็วางรู้อารมณ์แล้วก็วางไม่ได้ตั้งมั่นขนาดไหน นะทำแบบนั้นดีไหมก็พอดีสำหรับคนที่อยู่ทางโลก พอจะมีความรู้ตัวไม่วุ่นวาย กับอารมณ์ที่มันปรากฏขึ้นมาบ้างชั่วขณะเท่านั้นเอง แต่ถามว่าจะไปถึงมรรคผลไหมนะคงยาก นะเพราะว่าไม่ใช่เป็นจิตที่มีสมาธินั่นเป็นแค่ระดับสติ สมาธิเขาวัดกันที่มีจิตที่เป็นเอกคตา จิตที่เป็นหนึ่ง ทำไมถึงพูดอย่างนั้น การรู้อารมณ์มันรู้ขณะเดียวแล้วดับรู้ขณะเดียว แต่ขณะที่จิตเป็นสมาธิที่ตั้งมั่นจิตเป็นหนึ่งขณะนั้นเราเห็น นะจิตผู้รู้เด่นขึ้นมา เวลาเราภาวนาสงบลงไป นะทุกอย่างดับหมดลมหายใจก็ดับพุทโธก็หายหมดเป็นความว่าง เราสังเกตเห็นชัดมากเหมือนน้ำนิ่งๆเราเห็นใต้น้ำมีอะไร นะจิตที่ว่างมานะเราเห็นในความว่างมีความรู้อยู่ มีผู้รู้อยู่ นะผู้รู้เนี่ยเป็นสิ่งที่สมมุติว่าจิตเรา คนมายึดตรงนี้เยอะความรู้ว่าเอ๊ะใครมากระทบเรา คนนั้นมาว่าเรา คนนั้นทำให้เราไม่พอใจ คนนี้ทำให้เราทุกข์ใจมันมีเอกคำว่าใจตรงนี้แหละตัวเราขึ้นมา เวลาเราภาวนาถึงความสงบเราเห็นตัวนี้ง่ายตัวนี้เด่นขึ้นมาไม่มีอารมณ์อันอื่นเลย เราอยู่ตรงนั้นบ่อยๆเราเริ่มเห็นแล้วอ๋อสิ่งนี้ที่เรียกว่าพระ พ่อแม่ครูอาจารย์เรียกว่าจิตผู้รู้ หรือว่าจิตของเราเนี่ย ถัดจากนั้นไปหากเราเผลอสติตากระทบรูปก็ปรุงแต่งอารมณ์ก็ปรากฏขึ้นมานะจิตดวงนี้ก็มันก็หายไปละเป็นไหลไปตามอารมณ์ แต่ขณะที่เราอยู่ในสมาธิเราเห็นตัวนี้ชัดเจน มีความชำนาญในตัวนี้เมื่อออกจากสมาธิแล้วอยู่ในจิตปกติ สติสัมปชัญญะเราก็ยังตั้งมั่นอยู่ นะเวลามีอารมณ์กระทบขึ้นมาเราเห็นอารมณ์เกิดเกิดดับดับตัวนี้ก็ยังตั้งเด่นขึ้นมานะแต่ทั่วไปคนไม่มีกรรมฐาน นะรู้แวบเดียวแวบเดียวไม่มีกำลังอะไรหรอกแค่ระดับสติไม่ใช่สมาธิ คนฝึกระดับนั้นไม่ใช่เรียกว่าสมาธิเป็นแค่ระดับสติรู้อารมณ์เป็นขณะขณะเพียงเท่านั้น ยังไม่ได้ตั้งมั่นเป็นสมาธิ นะคนที่บรรลุมรรคผลนะ โดยมากแล้วก็ถอยออกมาจากอัปปนาสมาธิ สมาธิที่ลึกที่สุดถอยออกมาเป็นอุปจารสมาธิซึ่งสามารถเห็นปรากฏการณ์เห็นสภาวะในจิตของเราได้ นะและเกิดการปล่อยวาง เห็นปัญญาเพราะว่าขณะนั้นจิตแบบนี้เนี่ยจิตระดับ ที่เราฝึกหัดปฏิบัติจิตใจเนี่ยเราเห็นความเป็นจริงเพราะจิตธาตุขันธ์มันแยกกัน ขันธ์ก็แยกออกจิตก็แยกออก นะเวทนาความสุขความทุกข์แยกออก นะจิตผู้รู้ก็แยกออกกายแล้วก็แยกออกอารมณ์ที่ปรากฏก็แยกออกต่างคนต่างจริงเราเดินปัญญาแบบนี้ เราเห็นความเป็นจริงแบบนี้ตลอดเวลา นะเพราะฉะนั้นถ้าจิตไม่ได้ตั้งมั่นจึงเห็นขณะหนึ่งของไม่ชัดเนี่ยเราปล่อยวางไม่ได้ นะพระพ่อแม่ครูอาจารย์วัดป่าที่ท่านประพฤติปฏิบัติจริงๆนะทุกองค์ท่านมีสมาธิ นะตั้งแต่หลวงปู่มั่นลงมาปู่ฟั่นปู่เสา นะหลวงปู่สิมหลวงตา ทุกๆท่านท่านสอนให้มีสมาธิทุกองค์ไม่มีใครละเว้นเลยทุกองค์มีความชำนาญในสมาธิ ได้เกิดการเอาสมาธินี้มาแยกธาตุแยกขันธ์เห็นความเป็นจริงและปล่อยวางไม่ใช่แค่ระดับสติระดับสตินี่ถูก ระหว่างวันที่เรานั่นก็อยู่ในความมีสติตลอดแต่ขณะหนึ่งก็ต้องมีความ จดจ่อลงไปให้เป็นอารมณ์เดียวแยกออกมาให้จิตมันตั้งมั่นออกมานะคนที่มีตั้งมั่นแล้วอยู่ในจิตปกติเขาก็ตั้งมั่นอยู่ ไม่ไหลไปตามอารมณ์เพราะจิตดวงนี้มีความแน่นหนาขึ้นมา มีความตั้งมั่นอยู่ในจิตของตัวเองขึ้นมานี่อำนาจแห่งสมาธิ นะแล้วเอาจิตที่มีสมาธิแยกธาตุแยกขันธ์เนี่ยเราเริ่มไป เอาไปค้นคว้าทางด้านปัญญาค้นคว้าสิ่งที่เราหลงในใจของเราไม่ว่ารูปกายอารมณ์ในจิตใจขันธ์ต่างๆนะความสุขความทุกข์อารมณ์ร่างกายเราเอาจิตนี้ไปค้นคว้าได้ว่าจิตนี้เริ่มเป็นกลางเริ่มเห็นความเป็นจริง นะเริ่มเห็นความเป็นจริงของกายมองย้อนกลับมาในกายเราเราจะเริ่มเห็นกายก็สักแต่ว่าก้อนธาตุเป็นแค่ดินน้ำไฟลมไม่มีอะไรดินน้ำไฟลมรวมกันชั่วคราวเท่านั้นเอง มีแต่ความหลงของจิตดวงนี้เท่านั้นที่เป็นต้นเหตุเข้าไปยึดว่าเป็นตัวตนเราจริงๆอารมณ์ในจิตในใจความสุขความทุกข์ สัญญาอารมณ์ก็ปรากฏขึ้นมาแล้วก็ดับไปเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับ นะเป็นอย่างนี้ตลอดเวลาเราเห็นความเป็นจริงเห็นความหลงของใจที่เราไปหลงยึดมั่นถือมั่น ว่านี่คือเหตุแห่งทุกข์ ใจเราไปหลงยึดทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าร่างกายไม่ว่าความสุขความทุกข์ ความปรุงแต่งอารมณ์ที่ปรากฏในใจใจเรานี่ก็ไปหลงยึดขึ้นมา ปรุงด้วยความหลงแล้วก็ไปหลงยึดอีก นะไปหลงยึดอารมณ์นั้นคว้าเงาตะคุบเงาตลอดเวลา นะเราเห็นความเป็นจริง เห็นความเป็นจริงของรูปนามเรากายใจเราอาการของจิตต่างๆจิตดวงนี้จะค่อยๆค่อยๆปล่อยวาง นะไม่ได้ปล่อยวางด้วยสมาธิเราปล่อยวางด้วยปัญญาเพราะจิตดวงนี้ไปเห็นความเป็นจริง แค่ระดับสมาธิเป็นการแค่จิตตั้งมั่น นะแล้วเราก็สามารถพักจิตระดับหนึ่งณขณะที่อยู่ในสมาธิที่ลึกๆทุกๆสิ่งทุกอย่างไม่ออกมาทำงานกิเลสไม่ได้ออกมาทำงานเป็นแค่ความสงบระงับจิตตั้งมั่นขึ้นมานะจิตดวงนี้ยังไม่เข้าใจไม่มีแยบคายไม่มีเหตุผลก็เป็นแค่การทรงตัวอยู่ในความสงบเท่านั้น จิตตั้งมั่นออกมาแล้วเนี่ยจิตเริ่ม จิตที่มีคุณภาพเริ่มไปค้นคว้าเห็นความเป็นจริงเห็นไตรลักษณ์ในรูปนามกายใจของตัวเอง นะเป็นการแยกธาตุแยกขันธ์เราเห็นเป็นว่าเดินปัญญา นะเราใช้ตัวนี้มาเดินปัญญาจิตที่มีคุณภาพแยกธาตุแยกขันธ์ได้นี้มาเดินปัญญาเห็นบ่อยๆเห็นตลอดเวลาจิตเข้าใจสอนจิตตลอดเวลาปล่อยวาง นะปล่อยวางเป็นขณะยังไม่ใช่เป็นมรรคผลที่แท้นี่เป็นแค่การเดินปัญญาปล่อยวางขณะหนึ่งเราก็หลงยึดใหม่เราก็ฝึกหัดเหมือนเดิมจิตที่ตั้งมั่นมาค้นคว้าสิ่งที่เราหลงแล้วก็ปล่อยวางขณะหนึ่งจิตก็ไปหลงยึดใหม่เพราะยังไม่ใช่ระดับสมุจเฉทประหารตัดขาดโดยสิ้นเชิง แบบที่เราปฏิบัติเรียกทัตตังคะประหารเป็นการปล่อยวางชั่วคราวแต่เป็นการปล่อยวางอยู่เพราะจิตดวงนี้เข้าใจความเป็นจริง ของรูปนามกายใจแล้วปล่อยวางไม่ใช่ปล่อยวางแบบสมถะคือไม่ต้องสนใจเห็นเกิดเกิดดับดับช่างมันไม่รู้เหตุรู้ผลแล้วก็ปล่อยไปกลับมาอยู่ในความสงบกลับมาอยู่ในกรรมฐานนั่นเป็นแค่กรรมฐานสมถะความสงบเท่านั้นเองยังไม่ใช่เข้าใจความเป็นจริง แต่ระดับปัญญาเข้าไปคลี่คลายเห็นความเป็นจริงแล้วปล่อยวาง นะก็กลับไปสู่สมาธิเหมือนเดิมแต่กลับไปสู่สมาธิแบบคนเข้าใจ นะเมื่อจิตเข้าใจเขาจะปล่อยวางแล้วกลับไปสู่ความสงบใหม่นี่เป็นขั้นเดินปัญญายังไม่ใช่มรรคผลที่แท้จริงแต่นี่เป็นการเดินมรรคที่ถูกต้อง นะให้เราฝึกหัดปฏิบัติเอานะมาอยู่วัดแล้วใช้เวลาใช้สถานที่นะให้ ใช้ให้เต็มที่มีสติทุกๆเมื่อทานข้าวก็ทานอย่างคนมีสตินะทำกิจส่วนรวมก็ยังมีสตินะเสร็จจากภาระหน้าที่แล้วเราก็มาเดินจงกรมนั่งภาวนาตลอดเวลา นะทำด้วยความเบาสบายอย่าตึงเครียดทำด้วยความผ่อนคลาย นะเวลามีความคิดก็ปล่อยความคิดกลับมาที่กรรมฐานใหม่ทำบ่อยๆอย่าไปรำคาญกับความคิดนั้น ให้รู้ว่าเราฝึกหัดเพื่อให้รู้เท่าทันความคิด นะถ้าจุดหนึ่งถ้าจิตมีสมาธิเต็มที่แล้วความคิดนั้นก็ดับไปเอง นะแต่ขณะแรกๆฝึกหัดแค่เรารู้เท่าทันความคิดก็ถูกต้องละไม่ไหลไปตามความคิดคิดไว้ก็ปล่อย ปล่อยจากความคิดกลับมาสู่กรรมฐานฝึกให้จิตมีความตั้งมั่น นะแล้วปัญญาขั้นต่อๆไปมันก็จะค่อยๆพัฒนาขึ้นมานะเราสามารถขยับ ปฏิบัติให้สูงขึ้นไปได้จากจิตที่เริ่มตั้งมั่นนี้นะให้ทุกๆท่านตั้งใจจะได้มีความเจริญในทางธรรมกันทุกท่าน